สวัสดีครับ มาดูปังปอน ปังปอนเขาเลียพุงไม่ถึง ปังปอนเลียพุงไม่ถึง จะทำไงอ่ะลูก มันไม่ถึงเหรอลูก ฮะ มันเลียไม่ถึงอ่ะลูกพุงอ่ะ เอ้า ลิ้นออกแล้วอ่ะลูก จะทำไงอ่ะลูก โอ้ย มันเลียไม่ถึงเหรอลูก ฮะ หนูทำไง ทำยังไงอ่ะลูก ฮะ โอ้ มันไหวไหมลูก มันก้มไหวไหมลูก ปังปอน หนูก้มไหวไหมลูก ก้มไหวไหมครับ โอ้ คนเก่งของแม่ลูก คนเก่งของแม่ลูก หนูจะเลียพุงเหรอลูก โอ้ มันหนักเหรอลูก มันติดเหรอลูก ติด โอ้ ติด โอ้ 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 พุงมันติดครับแม่ ก็ไม่ไหวแม่ ก็ไม่ไหว โอ้ พุงมันติดเหรอครับลูก เอาใหม่อีกทีสิ อ่ะหนึ่ง สอง สาม เอาใหม่สิ เอาใหม่อีกที อ่ะ เอาใหม่ หนึ่ง สอง สาม อาเลีย เร็ว เลียพุง ไม่ไหว ถ้าจะไม่ไหวอยู่ท่านี้นานมากเลยเนี่ย นาทีกว่า สองนาที อยู่ท่านี้ เอาไงอ่ะลูก หนูจะเอายังไงอ่ะลูก ฮะ โอ้ย อ่ะ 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 หนึ่ง อ่ะ นับ นับใหม่ อ่ะ หนึ่ง ช่อง ช่ำ หนึ่ง ช่อง ช่ำ อ่ะเลียพุง หนึ่ง สอง ช่ำ เอาเลียพุง มันเลียไม่ถึงครับแม่ มันเลียไม่ถึงครับ อ่าแล้ว ได้แล้ว ได้แล้ว แต่พุงล่างยังไม่ถึง ข้างล่างอ่ะลูก โอ้ย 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 เออ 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 หนัก โอ้ย เดินต้มเพ่งต้มเพ่งฮะ เดินต้มเพ่งต้มเพ่งมาเหรอลูก อืม คนเก่งเหรอลูก คนเก่งของแม่เหรอลูก อืม มันเลียพุงไม่ถึงเหรอครับลูก เห็นมือแม่ไม่ได้ เห็นมือแม่ไม่ได้ อืม ลูกรักของแม่เนี่ย เห็นมือแม่ไม่ได้เลยเหรอลูกอืม ก่อนครับ นะ ไปหาโชกุนไป หาโชกุนไปโชกุนอยู่นั่น โชกุนนอนอยู่นั่น มา มาหาโชกุน มาเร็วหาโชกุน นอนคนละชั้นมา โชกุนนอนชั้นบนปังปอนนอนชั้นล่าง มาลูกมา มา มาเร็ว มานอนคนละชั้นกัน โอ้จะเอาตรงนั้น นอนตรงนี้ก็ได้แม่ ไม่อยากใกล้โชกุนครับ โชกุนชอบแกล้งครับ ใช่ไหมลูก กุนแกล้งไหมลูก กุนบอกไม่ได้แกล้งกุนนอนแม่ โชกุนนอนครับแม่โชกุนไม่ได้แกล้งครับ โชกุนเป็นเด็กดีครับผม โชกุนเป็นเด็กดีครับผม ไม่ได้ซนไม่ได้ดื้อเลยครับ ตัดมาที่ปังปอน พุงพุ้ย พุงมันอวบ มาดูขนมให้เด็กๆครับ แม่มาซื้อขนมให้เด็กๆจับดูก่อนอันไหนที่โชกุนชอบกิน อันนี้เม็ดเล็กๆโชกุนชอบกินแบบเม็ดเล็กๆ แบบนี้ก็ชอบกิน ซื้อไปห่อหนึ่งแล้วกันเนาะห่อละกี่บาทเนาะ ห้าสิบบาท ลูกชอบกิน แม่ก็ต้องซื้อ ลูกชอบกินแม่ก็ต้องซื้อให้กิน สัญญากับโชกุนไว้แล้วว่าวันนี้จะซื้อขนมให้กิน มาดูของพี่โชค พี่โชคมีแบบนี้แล้ว พี่โชคมีแบบนี้แล้ว เอาอะไรพี่โชคดี เอาแบบนี้ให้พี่โชค อันนี้พี่โชคชอบกิน ซื้อให้ลูก ซื้อได้ นี่ให้พี่โชคนะ เอาอาหารเปียกด้วยนะ เอาไปอย่างกระปุกแล้วกันเนาะซื้อไปกระปุกหนึ่งก่อน อาหารเม็ดซื้อไปแล้ว ซื้อให้ลูกเสร็จแล้วมาซื้อให้แม่ แม่กินแบบนี้ นี่ถุงเท่าไหร่จ๊ะ
ยี่สิบครับ
ถุงยี่สิบอันนี้อะไรจ๊ะ
อันนั้นแกงขี้เหล็กครับ
แกงขี้เหล็กเหรอ แกงขี้เหล็ก
แกงฟักทอง
แกงฟักทองอันนี้แกงอ่อมเหรอจ๊ะ
ครับแกงอ่อมครับ
แกงอ่อมอ่อมไก่เหรอ
ใส่กระดูกหมูครับ
อ๋อกระดูกหมูค่ะ
ครับกระดูกหมู
เอาแกงอ่อมถุงหนึ่ง แกงอ่อมถุงหนึ่ง แม่กินแกงอ่อมถุงหนึ่งก็พอ ยี่สิบบาทใช่ไหมจ๊ะ
ครับยี่สิบครับ
จ้า ขนมมาแล้วขนมมาแล้ว มีขนมมาแล้วนี่มีของพี่โชคด้วย มีของพี่โชคด้วย มีของปังปอนของโชกุนด้วย โอ้ยุงกัดหน้าปังปอน โอ้ยุงกัดหน้าหนูอ่ะลูก ยุงกัดหน้าลูกเดี๋ยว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  ยุงกัดหน้าหนูอ่ะลูก ยุงนิสัยไม่ดีอ่ะลูกเดี๋ยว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  โอ้โหโอ้ โอ้ ไปแล้ว ยุงกัดหน้าหนูอ่ะลูก อ๋อยุงกัดหน้าปังปอน ไปยุงไป ยุงไป กัดหน้าหนูอ่ะลูก อันนี้ขนมพี่โชคไปไปเดี๋ยวแม่ให้แม่ให้แม่ให้ ไปไปมานี่มานี่มากินในบ้านมาเดี๋ยวจะได้ไม่ทะเลาะกับน้องมาลูกมา มากินในบ้านมา นี่มา นี่มาเร็วมา มากินในบ้านนะลูกนะ อยู่ในบ้านจะได้ไม่ทะเลาะกับน้องลูกเดี๋ยวแม่ให้ขนมน้องกิน นั่งลงนั่งเก่งมาก เก่งมากลูก อืมของโปรดโชค ไปห้ามเอาไปซ่อนนะลูกนะ กินนะลูกนะ อันนี้ขนมโชกุน ของชอบโชกุนนะลูกอ่ะ ของชอบโชกุน โชกุนชอบกินครับ โชกุนชอบกินขนมครับ สัญญาแม่สัญญาว่าจะขนมมาให้ คนนั่งรอแล้ว คนนั่งรอแล้ว เดี๋ยวแม่เอาที่ใส่ก่อนลูก อืม ปังปอนก็ชอบกิน ปังปอนกินด้วยครับ อร่อยไหมลูกอร่อยไหมลูก กินขนมอร่อยครับ กินขนมอร่อยครับ อร่อยมากๆครับผม สัญญาต้องเป็นสัญญา ว่าจะซื้อขนมให้ วันนี้แม่ก็ไปซื้อให้ อร่อยไหมลูกโชกุนอร่อยไหมลูก โชกุนอร่อยไหมครับ พอก่อนนะลูกนะกลางคืนค่อยกินใหม่นะลูกนะ อ่ะอีกนิดนึงอีกนิดนึง น้ำตาลเอ้ยน้ำตาล น้ำตาลกินขนมไหมลูก น้ำตาลมากินขนมเร็ว หมดแล้ว หมดแล้วลูก หมดแล้วตอนเย็นให้กินใหม่นะ ตอนเย็นให้กินใหม่นะ ตอนเย็นกินใหม่นะลูกนะ กินกินใหม่นะครับ เอ้า ของปังปอนเหลืออยู่หน่อยนึง ของปังปอนเหลือหน่อยนึงนิดนึง ไปคุณเอาคุณกินไหมไม่เอาแล้วอิ่มแล้ว อิ่มแล้วครับ อืมไป ไปไปไหนกันจะไปไหนกัน ไปไหนกัน ไปไหนกันอีกลูกไปไหนปังปอนไปไหนลูก ปอนไปไหนครับ จะไปไหนลูกไปไหนกัน เดินไปไหนลูก เดินไปไหนลูก หืม จะเดินไปไหน หืม เดินสวนหย่อม สวนหย่อม ไปเดินเล่นอย่าไปไกลนะแค่ตรงนี้นะ เดินแค่ตรงนี้นะลูก ปอนที่นี้นะ ที่นี้ก่อนนะครับ แค่นี้ก่อนนะครับผม สวัสดีครับ